สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันเสาร์ที่ เก้า สิงหานะคะ ช่องพระดีๆค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้า นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุด พระ ปิดตานะคะ เนื้อกะลานะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ แล้วก็ เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะ แล้วก็นางพญานะคะ ซุ้มกอค่ะ แบ่งปันนะคะ องค์ละ สองร้อย กับ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย จะเป็นปิดตาเนื้อกะลานะคะ เป็นพระเนื้อดินจะเป็นองค์ละ สองร้อย บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขนั้นได้เลยนะคะ มีไม่มากนะคะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นปิดตาเนื้อกะลานะคะ เป็น ของหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวันนะคะ เป็นเนื้อกะลานะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ เนื้อกะลาค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ ปิดตาเนื้อกะลาหลังแบบนะคะ แบ่งปันองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ ปิดตานะคะ หลังแบบ เนื้อกะลานะคะ หมายเลขสองค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูเนื้อหานะคะ แห้งๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทนะคะ มีมาทั้งหมด ห้า องค์นะคะ ปิดตาเนื้อกะลานะคะ หมายเลขสามค่ะ หมายเลขสามก็จะเป็นปิดตาเนื้อกะลาเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่นะคะ เนื้อกะลานะคะ เป็นหลังแบบค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขห้านะคะ องค์สุดท้ายนะคะ ของปิดตาเนื้อกะลานะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ หนึ่งถึงห้านะคะ จะเป็นองค์ละสามร้อยบาทนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ถึงหมายเลขห้านะคะ เนื้อแห้งๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขหกนะคะ จะเป็นพระรอดนะคะ หมายเลขหกค่ะ จะเป็นพระรอดเนื้อดินนะคะ หน้าตาปากจมูกนะคะ ชัดๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันสองร้อยบาทนะคะ เป็นพระรอดนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดก็จะเป็นพระรอดนะคะ เนื้อจะออกเป็นอมเทานะคะ อมเทาอมดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ หลังก็จะเป็นรูปรอยนิ้วนะคะ หมายเลขแปดค่ะ แปดก็จะเป็นพระรอดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูเนื้อหานะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขเก้านะคะ หมายเลขเก้านะคะก็จะเป็นพระรอดนะคะ จะเป็นพระรอด เนื้อดินเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะซูมให้ดูนะคะสวยๆเลยนะคะ หมายเลขสิบค่ะ เนื้อจอกเป็นติดอมเทาอมดำนะคะ นี่นะคะสนใจองค์ไหนนะคะปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะจะเป็นนางพญานะคะ จะเป็นนางพญาเนื้อดินนะคะจะเป็นองค์เล็กนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สิบสองค่ะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะกดเพิ่มเพื่อนนะคะเพิ่มไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ สิบสองนะคะ สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามนะคะ เนื้อหานะคะ แห้งๆสวยๆเลยนะคะ นางพญาเนื้อดินนะคะ สิบสี่ค่ะ องค์สุดท้ายนะคะ เป็นซุ้มกอนะคะ หมายเลขสิบสี่นะคะ องค์สุดท้าย เป็นพระซุ้มกอค่ะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดจะมี สิบสี่ รายการนะคะ รายการที่หนึ่งถึงห้านะคะ เป็นชุดปิดตาเนื้อกะลานะคะ จะเป็นองค์ละสามร้อยบาทนะคะ หมายเลขหกถึงสิบสี่ค่ะ จะเป็นชุดพระเนื้อดินนะคะ แบ่งปันองค์ละสองร้อยบาทนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตาหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปนะคะ ในวันถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ